โอเคฮะ วันนี้เราก็จะมาฆ่า BOSS กัน จะไม่ใช่เป็น part นะฮะ เป็นแค่มาฆ่า BOSS กันเฉยๆโอเคครับมาตี
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาตีบอลกันนะคะ
BOSS กันเลยนะครับ
ไปเร็วๆดีมา
มาดีมาดี
หนึ่งสองสามอ้าวยังไม่มืดพอ
เอา ยัง
มึงลงมาสิครับจะไปอยู่ในบ้าน NPC ก็ตายหมดสิครับ
บ้านหา
ครับครับ อยู่ตรงโน้นใช่ไหม
เดี๋ยวรอมืดกว่านี้ก่อน
เอารอให้มืดอีก มา ฉันพร้อมละ
ประมาณ5 ทุ่มก็ประมาณ12 นาฬิกา11 นาฬิกาละ
5 ทุ่มก็11
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณนั้น
เตรียมตัว มาแล้วเหรอ
ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรวะ โอ้โห
ไปฟองมา
เฮ้ย บอส โอ้โห
อย่ายืนอยู่เฉยๆโดดขึ้นลงด้วย
เออ
เนี่ยโดดขึ้นลงแบบนี้ด้วยนี่อย่ายืนให้เป็นเป้า เพราะมึงโยนระเบิดทำไมล่ะมึงมีปืนมึงก็ใช้ปืนเลยครับ
ขอโดนดาวกระจายก่อน เอ้ย สนุก สนุก
โอ้ยโอ้ยจะตาย
เออ
บอกให้ใช้ปืนไงไม่ต้องใช้ตั้งแต่แรก ผมบอกฟิวขึ้นไม่มาอยู่ในนี้ล่ะ
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย
อยู่เนี้ย นะมันโดดขึ้นมาแล้วก็ลงไปอย่างนี้แล้วก็โดดขึ้นมาอีกแล้วก็โดดข้ามหัว
เอ้ย มันเล็งกูเปล่าวะ
เล็งกูแล้วนี่
จะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว
เหมือนกัน
เห็นไหมเนี่ยเป็น step เขาหลบเป็น step
เดินซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบเกือบเอ้ย
คนนี้ step เพื่อโดน
เกือบโอ้ยโอ้ยเกือบ
ตอนนี้โดนเต็ม
เลือดเหลือสองเลือดเหลือสอง
เหลือ 28
ๆแล้วครับพี่น้อง
ไปแล้วเราเขายิงแล้วเขายิงแล้วโอ้โหยิงแล้วยิงแล้วโอ้โหมันละมันอื้อโอ้โหเจ็บเจ็บอื้อ ไอ้ลูกกระจอกของมันนี่เอ้ยโอ้โหกูมีธนูนี่หว่าลืม
ตีตายเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เลือดมีคนเลือดมีอย่าลืมใช้
เออขวดเลือดขวด
เฮ้ย
แปลง
เลือด
ไม่แปลงร่างแปลงร่าง
ร่างแล้ว
เออเปลี่ยนร่างเหรอเอ้ยเอ้ย
ร่างใหญ่แล้ว
เอ้ยเอ้ย อย่าทำร้ายกู อ้าวหายเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูกลัว เออเออเอออู้เกือบเกือบเกือบ
เด้งกูบองตรง
เลิกดูเอ้ยจะตายแล้วอีกนิดเดียวเออ
จะตายแล้วอีกนิดคือมึงใช่ไหม
ใช่
เออ
เออ เอ้ยเว้ยเว้ยสู้สู้เว้ย
ถึงเวลาตัว
สู้เว้ยสู้สู้เฮาสู้
พวกมึงเกิดอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วง
เอ
ชนะแล้ว
โอเคฮะก็
ของมาแบ่ง
<laughs> สำหรับนี้ฮะก็มาโชว์การฆ่า BOSS นะฮะ สันนี้
หล่อไหม
<laughs> ก็ไว้ต่อ part 2แล้วกันนะฮะ อันนี้แค่มาโชว์ BOSS เฉยๆถ้าสโลแกนเดิมนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์
กดไลค์อะไรก็ว่าไปอย่างนี้
ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าไม่แคร์ก็กด subscribe ถ้าไม่มีอะไรก็กดคอมเมนต์มาทุยก็คอมเมนต์มานะฮะสวัสดีก็ขอจากลาไปที่นี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ